สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับผมอีกครั้งในค่ำคืนนี้ พร้อมกับเรื่องเล่าจากประสบการณ์ตรงที่ชวนให้ขนหัวลุก วันนี้ผมได้นำเรื่องราวของคุณต้อมมาฝากกันครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณต้อมเขาได้กรุณาเล่าให้ผมฟังด้วยตัวเอง เป็นเหตุการณ์ที่เขายืนยันว่ามันเปลี่ยนชีวิตและมุมมองความเชื่อของเขาไปตลอดกาล จากการที่เคยคิดว่าเรื่องผีสางเทวดาเป็นเพียงเรื่องแต่ง กลายเป็นคนที่ต้องเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำ เรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันต่อไปนี้ มันเกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งในกรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับ ถนนที่พวกเราหลายคนอาจจะเคยสัญจรผ่านไปมา โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่ามันมีความลับอันน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ ก่อนอื่นผมขอแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับคุณต้อมกันสักเล็กน้อยนะครับ คุณต้อมที่ว่านี้เป็นหนุ่มออฟฟิศธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ ทำงานอยู่ในบริษัทแห่งหนึ่งย่านใจกลางเมือง ส่วนบ้านของเขาก็จะอยู่ไกลออกไปแถบชานเมืองหน่อย ชีวิตในแต่ละวันของเขาก็เหมือนกับพวกเราเหล่ามนุษย์เงินเดือนทั่วไปนี่แหละครับ ตอนเช้าก็ต้องฝ่าฟันรถติดเพื่อไปทำงาน ตอนเย็นก็ขับรถกลับบ้าน เป็นกิจวัตรประจำวันที่วนเวียนซ้ำๆ คุณต้อมเล่าว่าปกติแล้วเขาจะพยายามกลับบ้านไม่ให้ดึกมากนัก อย่างช้าที่สุดก็ไม่น่าเกินสามทุ่ม เพราะโดยส่วนตัวแล้วเขาไม่ค่อยชอบบรรยากาศการขับรถคนเดียวในเวลากลางคืนสักเท่าไหร่ มันรู้สึกวังเวงยังไงบอกไม่ถูก และจุดสำคัญที่คุณต้อมเน้นย้ำกับผมเป็นพิเศษเลยก็คือ ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ เขาเป็นคนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับหรือวิญญาณเลยแม้แต่น้อย เขาคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องที่คนจินตนาการขึ้นมาเอง หรือไม่ก็เป็นนิทานที่เอาไว้หลอกเด็กเท่านั้น แต่ประสบการณ์ในคืนนั้น มันได้เปลี่ยนความคิดของเขาไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดมันมีจุดเริ่มต้นในคืนวันหนึ่งครับ วันนั้นคุณต้อมมีความจำเป็นต้องอยู่เคลียร์งานที่ออฟฟิศจนดึกดื่นมาก เนื่องจากมีประชุมทางไกลกับลูกค้าจากต่างประเทศ ซึ่งเวลาของเรากับของเขามันก็ต่างกันมาก กว่าจะประชุมและสะสางงานเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องเสร็จสิ้น เวลาก็ล่วงเลยไปจนถึงตีหนึ่งกว่าเข้าไปแล้ว คุณต้อมก็รู้สึกเหนื่อยล้าเต็มทน อยากจะกลับถึงบ้านนอนพักผ่อนให้เร็วที่สุด เขาจึงรีบเก็บของ ปิดออฟฟิศ แล้วลงมาที่รถยนต์คู่ใจของเขาที่จอดรออยู่ ในตอนที่ขับรถออกมาจากที่ทำงานนั่นเองครับ ด้วยความที่อยากจะถึงบ้านไวๆ คุณต้อมเลยลองเปิดระบบนำทางหรือว่า จี พี เอส เพื่อจะดูว่ามีเส้นทางลัดเส้นอื่นอีกหรือไม่ ซึ่งระบบก็ได้แนะนำเส้นทางใหม่ขึ้นมาเส้นหนึ่งครับ มันแจ้งว่าเป็นเส้นทางที่จะช่วยประหยัดเวลาไปได้พอสมควรเลยทีเดียว ในตอนนั้นด้วยความอ่อนเพลียและความปรารถนาที่จะทิ้งตัวลงบนเตียงนอนนุ่มๆ คุณต้อมจึงไม่ได้คิดอะไรมาก และตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าสู่เส้นทางที่ไม่คุ้นเคยนั้นในทันที เส้นทางใหม่ที่ว่านี้มันพาเขาขับรถลัดเลาะผ่านถนนสายรองเส้นหนึ่งครับ คุณต้อมเล่าให้ผมฟังว่าทันทีที่รถของเขาแล่นเข้าสู่ถนนเส้นนั้น บรรยากาศรอบข้างมันก็พลันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ถนนเส้นนี้มันเงียบสงัดและมืดมิดอย่างน่าประหลาดใจ มีเสาไฟให้แสงสว่างเป็นระยะระยะก็จริง แต่หลายช่วงก็เป็นความมืดสนิทที่ชวนให้ใจหาย สองฟากฝั่งของถนนส่วนใหญ่ก็เป็นตึกเก่าที่ดูรกร้าง มีสภาพทรุดโทรมเหมือนถูกปล่อยทิ้งมานานหลายปี สลับกับที่ดินเปล่าที่ปกคลุมไปด้วยหญ้าและวัชพืชสูงท่วมหัว บรรยากาศมันเริ่มทวีความเปลี่ยวและวังเวงขึ้นทุกขณะ คุณต้อมก็พยายามไม่คิดอะไร พลางขับรถต่อไปเรื่อยๆ ท่ามกลางความเงียบภายในห้องโดยสาร เพราะความเหนื่อยล้าทำให้เขาไม่มีอารมณ์จะเปิดเพลงหรือวิทยุฟังเลยแม้แต่น้อย เมื่อขับรถลึกเข้าไปอีกสักพัก คุณต้อมแกก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างขึ้นมาครับ เขาบอกกับผมว่า จู่ๆตัวเขาก็รู้สึกเหมือนกับมีลมเย็นๆวูบหนึ่งพัดผ่านเข้ามาในรถ ทั้งๆที่เขาปิดกระจกทุกบานสนิท และระบบปรับอากาศก็ไม่ได้เปิดแรงจนถึงขนาดนั้น ตอนแรกตัวเขาก็พยายามปัดความคิดนั้นทิ้งไป บอกกับตัวเองว่าคงจะคิดไปเองเพราะความเหนื่อยจนเริ่มเบลอ แต่แล้วครับ เขาก็เริ่มได้ยินเสียงแว่วๆ มันเป็นเสียงที่เบามาก คล้ายกับว่ามีคนกำลังพึมพำอะไรบางอย่างอยู่ในรถของเขานี้เอง เสียงนั้นมันฟังไม่ชัดเจนนัก จับใจความก็ไม่ได้ แต่มันก็ดังพอที่จะทำให้คุณต้อมต้องหันไปมองที่เบาะข้างคนขับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่ามันว่างเปล่า เขาก็เลยรีบมองกระจกส่องหลังเพื่อตรวจดูเบาะหลัง แต่ว่าก็ไม่พบใครหรือว่าสิ่งปกติใดๆเช่นกัน ถึงตอนนี้คุณต้อมเองก็เริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีขึ้นมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังคงพยายามข่มใจ และบอกกับตัวเองซ้ำๆว่า ตัวเราคงจะหูแว่วไปเองแหละนะ ก็เราเหนื่อยนี่นา เอาล่ะครับคุณผู้ฟัง จากจุดนี้ไป เรื่องราวมันกำลังจะเข้าสู่ช่วงที่น่าขนลุกอย่างแท้จริงแล้วครับ ขณะที่คุณต้อมกำลังขับรถฝ่าความมืดและความวังเวงไปเรื่อยๆนั้น สายตาของเขาก็พลันไปสะดุดกับมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่จอดเสียอยู่ริมทางด้านหน้า ไฟท้ายของรถคันนั้นกำลังกระพริบติดๆดับๆ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ารถหน้ากำลังจะมีปัญหา ด้วยความที่เป็นคนมีน้ำใจครับ คุณต้อมจึงคิดว่าเจ้าของรถอาจจะกำลังต้องการความช่วยเหลือ เขาจึงตัดสินใจชะลอความเร็วของรถลง เพื่อจะเข้าไปดูให้แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น พอรถค่อยๆเคลื่อนเข้าไปใกล้ คุณต้อมก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆรถมอเตอร์ไซคันนั้นครับ ผู้ชายคนนั้นสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวที่ดูเก่าและมอซอ กับกางเกงยีนสีซีดๆ ท่าทางภายนอกก็ดูเหมือนคนงานหรือว่าชาวบ้านในละแวกนั้น แต่สิ่งที่คุณต้อมสังเกตเห็น แล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกประหลาดเอามากๆก็คือ ชายคนนั้นยืนนิ่งสนิทครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยแม้แต่น้อย ราวกับหุ่นปั้นหรือหุ่นขี้ผึ้งที่ถูกนำมาตั้งทิ้งเอาไว้ ตัวเขากำลังยืนจ้องมองมาทางรถคุณต้อมที่กำลังเคลื่อนเข้าไปหา ด้วยสายตาที่ยากจะอ่านความรู้สึกได้ในความมืดสลัวนั้น คุณต้อมจึงตัดสินใจลดกระจกลงประมาณครึ่งหนึ่ง กะว่าจะเอ่ยปากถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง แต่ว่ายังไม่ทันที่เขาจะได้พูดอะไรออกไป เขาก็ได้เห็นใบหน้าของชายคนนั้นชัดเจนขึ้น และภาพที่เห็นก็ทำให้เขาต้องรู้สึกชาว่าไปทั้งตัว ใบหน้าของชายคนนั้นซีดขาวไร้สีเลือด ดวงตาดำคล้ำ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ รอยยิ้มของเขาครับ คุณต้อมบอกว่ามันเป็นรอยยิ้มที่กว้างมาก กว้างจนผิดมนุษย์มนา เป็นรอยยิ้มที่เหมือนถูกฉีกออกไปจนเกือบจะถึงใบหู มันเป็นรอยยิ้มที่ค้างเติ่งอยู่บนใบหน้านั้นอย่างไม่เป็นธรรมชาติเอาเสียเลย ถึงแม้จะเริ่มรู้สึกหวาดหวั่นจนหัวใจเต้นไม่เป็นระส่ำ แต่คุณต้อมก็ยังพยายามคิดในแง่ดีว่า ชายคนนี้อาจจะมีสติไม่สมประกอบ หรือมีท่าทีแปลกๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เขาจึงรวบรวมความกล้าที่เหลืออยู่น้อยนิด เตรียมที่จะเอ่ยปากถามออกไปอีกครั้ง และในจังหวะนั้นเองครับคุณผู้ฟัง ชายแปลกหน้าคนนั้นก็ค่อยๆหันใบหน้ามาสบตากับคุณต้อมแบบเต็มๆ แล้วเขาก็มีปฏิกิริยาตอบสนองกลับมา แต่ว่าท่าทีและน้ำเสียงที่คุณต้อมบอกเล่าให้ผมฟังนั้น มันไม่ใช่ลักษณะของคนปกติเลยแม้แต่น้อยครับ มันให้ความรู้สึกที่เย็นเยือก น่าสะพรึงกลัว และผิดแปลกไปจากมนุษย์ทั่วไปอย่างสิ้นเชิง คุณต้อมเล่าว่าวินาทีนั้นเขาถึงกับช็อกจนตัวแข็งไปเลยทีเดียว และในขณะที่เขากำลังอึ้งอยู่นั้นเองครับ เขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมันเย็นมากๆ มาสัมผัสอยู่ที่ต้นคอของเขาจากทางด้านหลัง ทั้งๆที่ในรถก็มีเพียงเขาอยู่แค่ตัวคนเดียวเท่านั้นนี่แหละ วินาทีนั้นเองครับ สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของคุณต้อมก็ทำงานในทันที เขาไม่คิดอะไรอีกต่อไปแล้ว เหยียบคันเร่งจนจมมิด พารถพุ่งทะยานออกจากจุดนั้นให้เร็วที่สุดเท่าที่รถเก่าๆของเขาจะทำได้ โดยไม่กล้าแม้แต่จะเหลียวหลังหันกลับไปมอง เขามุ่งหน้าขับตรงไปอย่างไม่คิดชีวิต จนกระทั่งไปจอดติดอยู่ที่สี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งข้างหน้า หัวใจของคุณต้อมในตอนนั้น เต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาจากนอกอก มือไม้ก็สั่นเทาจนแทบจะประคองพวงมาลัยไว้ไม่อยู่ และในขณะที่รถจอดนิ่งสนิทอยู่นั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงเคาะที่กระจกข้างรถด้านคนขับครับ มันเป็นเสียงเคาะสองครั้งที่ดังชัดเจนมาก ดังก๊อกก๊อก คุณต้อมตกใจสุดขีดเลยครับ จนไม่กล้าหันไปมอง แต่ด้วยความอยากรู้ที่มันมีมากกว่าความกลัวในเสี้ยววินาทีนั้น เขาก็ฝืนใจหันควับกลับไปมอง และสิ่งที่เขาเห็นก็คือ ความว่างเปล่าครับ ไม่มีใครหรืออะไรอยู่ข้างรถของเขาเลยแม้แต่น้อย มีเพียงความมืดมิดของค่ำคืนเท่านั้น ความกลัวระลอกใหม่ถาโถมเข้ามาในใจของคุณต้อมอย่างรุนแรง ในหัวของเขาคิดอยู่อย่างเดียวก็คือ ต้องกลับบ้านให้เร็วที่สุด พอสัญญาณไฟเปลี่ยนเป็นสีเขียว เขาก็รีบเหยียบคันเร่งออกรถไปในทันที และในที่สุดครับ เขาก็สามารถขับรถกลับมาถึงบ้านพักของตัวเองได้อย่างปลอดภัย พอมาถึงบ้าน คุณต้อมจอดรถแบบไม่คิดชีวิต แล้วรีบวิ่งขึ้นห้อง ล็อกประตูหน้าต่างทุกบานอย่างแน่นหนา เขานั่งหอบหายใจอยู่บนเตียงเป็นเวลานาน เพราะว่าความหวาดกลัวยังคงเกาะกุมหัวใจของเขายังไม่จางหายไปเลย ตัวเขาเองตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาเพื่อนสนิทคนหนึ่งในทันทีครับ แล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เพิ่งประสบพบเจอมาให้ฟังจนหมด เพื่อนของเขาเองก็ตกใจไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็ได้ถามถึงรายละเอียดของเส้นทางที่คุณต้อมเพิ่งขับผ่านมา เมื่อคุณต้อมอธิบายลักษณะของถนนเส้นนั้นให้เพื่อนฟัง เพื่อนของเขาก็เงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะเล่าข้อมูลที่น่าขนลุกกลับมาว่า ถนนเส้นที่ว่าน่ะ มันมีเรื่องเล่ากันในหมู่คนแถวนั้น ว่าเมื่อหลายปีก่อนมันเคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรง มีคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่อยู่ตรงนั้น และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็มักจะมีคนพบเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ริมถนนในยามค่ำคืนดึกสงัดอยู่บ่อยครั้ง พอได้ฟังเช่นนั้นครับ คุณต้อมแกก็ยิ่งขนลุกไปทั้งตัว เพราะตัวเขาเองอ่ะไม่เคยรู้เรื่องเหล่านี้มาก่อนเลยในชีวิต หลังจากเหตุการณ์คืนแห่งความสยองขวัญนั่นเองครับ คุณต้อมก็ตั้งปณิธานกับตัวเองอย่างแน่วแน่ว่า จะไม่ใช้ถนนเส้นนั้นอีกเป็นอันขาด ไม่ว่ามันจะช่วยประหยัดเวลาได้มากขนาดไหนก็ตาม เขายังคงฝันร้ายถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นอยู่หลายคืนติดต่อกัน ยังฝันเห็นชายคนเดิม มายืนจ้องมองเขาอยู่ที่ปลายเตียง ด้วยรอยยิ้มที่กว้างผิดธรรมชาติแบบเดิมไม่ผิดเพี้ยน คุณต้อมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก ตัวเขาจึงเริ่มไปทำบุญที่วัดบ่อยขึ้น เพราะกลัวว่าสิ่งที่เขาเจอจะยังคงติดตามตัวเขามาด้วย ต่อมาตัวเขาเองก็ได้ยินเรื่องราวทำนองนี้จากเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆอีก ซึ่งก็ยิ่งตอกย้ำว่าถนนเส้นนั้นเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ปกติอยู่จริงๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นหรอกครับคุณผู้ฟัง เวลาผ่านไปเกือบเดือน ความทรงจำอันน่ากลัวในคืนนั้นก็ยังคงฝังลึกอยู่ในใจของคุณต้อม วันหนึ่งเขาได้รับมอบหมายให้ไปส่งเอกสารสำคัญให้กับลูกค้าในย่านเดียวกับที่ถนนเส้นนั้นตั้งอยู่ แต่คราวนี้เขาเลือกใช้เส้นทางหลักที่อ้อมกว่าและไกลกว่ามาก เพื่อหลีกเลี่ยงการกลับไปเผชิญหน้ากับความทรงจำอันเลวร้าย ในระหว่างที่กำลังขับรถอยู่นั่นเอง จู่ๆคุณต้อมก็ได้กลิ่นแปลกๆโชยเข้ามาในรถ มันเป็นกลิ่นที่คล้ายกับกลิ่นยางไหม้ผสมกับกลิ่นควันจางๆ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ทำให้เขานึกถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นขึ้นมาทันที เขาคิดว่ารถอาจจะมีปัญหา จึงจอดรถข้างทางแล้วลงไปตรวจสอบดู แต่ว่าก็ไม่พบความผิดปกติใดๆทั้งสิ้นเลยครับ และเมื่อตัวเขากลับขึ้นมาบนรถนั้น กลิ่นนั้นก็ได้จางหายไปอย่างน่าประหลาด จนกระทั่งคืนหนึ่ง ในขณะที่คุณต้อมกำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องพักของเขาคนเดียวเงียบๆครับ เวลาในตอนนั้นก็น่าจะล่วงเลยไปจนถึงประมาณตีสองแล้ว บรรยากาศรอบตัวเนี่ยต้องเรียกว่าเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง และในความเงียบนั้นเองครับ ตัวเขาก็รู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่มุมห้องของเขา ตัวเขาเองเนี่ยหันควับไปมองตามสัญชาตญาณในทันที และสิ่งที่เขาเห็นก็คือ เงาตะคุ่มของคนยืนอยู่มุมมืดของห้องนอนของเขาเองครับ เงานั้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเงาของผู้ชายคนที่เขาพบบนถนนในคืนนั้นไม่มีผิดเพี้ยน ใบหน้ามองเห็นได้ไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่คุณต้อมเห็นได้อย่างชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือ รอยยิ้มที่กว้างแบบเดิม รอยยิ้มที่ทำให้เขาขนลุกขนพองทั้งตัวไปอีกครั้ง คุณต้อมตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ตัวแข็งทื่อพูดอะไรไม่ออก เขาเองพยายามตั้งสติอย่างสุดชีวิต รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เปล่งเสียงตะโกนขับไล่เงาร่างนั้นออกไปจากห้องของเขา และน่าแปลกที่เงาร่างนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่ตามมาก็คือ กลิ่นยางไหม้ที่เขาเคยได้กลิ่นในรถวันนั้น มันกลับฟุ้งกระจายคละคลุ้งไปทั่วห้องนอนของเขาอย่างรุนแรง จนทำให้เขาเองรู้สึกอึดอัดจนหายใจไม่ออก คุณต้อมรีบเปิดหน้าต่างทุกบานเพื่อระบายอากาศครับ แล้วก็วิ่งหนีออกจากห้องของตัวเอง ไปนั่งสงบสติอารมณ์อยู่ที่ห้องโถงจนถึงเช้า โดยที่ไม่กล้ากลับเข้าไปในห้องนอนอีกเลยตลอดทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นครับ คุณต้อมตัดสินใจเดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านพักของเขาเพื่อปรึกษาพระสงฆ์ เขานั่งลงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้พระท่านฟังด้วยความหวาดวิตก พระท่านก็รับฟังอย่างใจเย็น ก่อนจะให้ความเห็นกับคุณต้อมว่า บางทีดวงวิญญาณดวงนั้นอาจจะมีความผูกพันบางอย่าง หรืออาจจะติดตามคุณต้อมมา เพราะการที่คุณต้อมไปพบเจอเขาในสถานที่เกิดเหตุ แล้วพยายามที่จะเข้าไปทักทายหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ด้วยนั้น มันอาจจะเปรียบเสมือนการเปิดช่องทาง หรือการเชื้อเชิญให้เขาติดตามมาโดยที่คุณต้อมเองก็ไม่ได้ตั้งใจ พระท่านจึงแนะนำให้คุณต้อมหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้กับดวงวิญญาณดวงนั้นโดยเฉพาะ เพื่อปลดปล่อยเขาจากบ่วงพันธนาการ และให้เขาได้ไปสู่สุคติเสียที หลังจากวันนั้น คุณต้อมก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของพระท่านอย่างเคร่งครัดครับ เขาไปทำบุญที่วัดอย่างสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่ทำบุญ ตัวเขาเองก็จะตั้งจิตอธิษฐานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดให้กับชายไร้ชื่อที่เขาได้พบบนถนนเส้นนั้น และเมื่อเวลาผ่านไป เหตุการณ์แปลกๆที่เคยเกิดขึ้นกับเขา ก็ค่อยๆลดน้อยลงจนหายไปในที่สุด กลิ่นยางไหม้ปริศนาก็ไม่เคยปรากฏขึ้นมาอีก เงาของผู้ชายคนนั้นก็ไม่เคยกลับมาให้เห็นอีกเลย ความหวาดกลัวที่เคยก่อกินจิตใจก็ค่อยๆคลายลง จนในที่สุด ตัวเขาเองก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุขอีกครั้ง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของคุณต้อมที่ผมนำมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันในคืนนี้ครับ พอผมฟังเรื่องของเขาจบ มันก็ทำให้ผมอดคิดตามไม่ได้เลยว่า ถนนบางสายที่เราสัญจรผ่านกันอยู่ทุกวัน โดยเฉพาะในยามค่ำคืนนั้น อาจจะมีเรื่องราวหรือความลับบางอย่างซ่อนเร้นอยู่จริงๆก็เป็นได้ บางทีวิญญาณดวงนั้นเขาอาจจะไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร เขาอาจจะแค่เหงา หรืออาจจะแค่อยากให้ใครสักคน หรืออาจจะแค่อยากให้มีใครสักคน ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของเขาบ้างเท่านั้นเองก็ได้ครับ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้าง หากเป็นตัวคุณ คุณจะยังกล้าขับรถผ่านเส้นทางเปลี่ยวๆในยามค่ำคืนอีกหรือเปล่า หรือถ้าหากคุณเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกันนี้ ก็สามารถแบ่งปันเรื่องราวของคุณได้นะครับ สำหรับคืนนี้ ผมคงต้องขอลาไปก่อน หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะนอนหลับฝันดี และไม่มีเสียงเคาะปริศนาที่ข้างหน้าต่าง หรือว่าเงาของใครบางคน มายืนยิ้มอยู่ที่มุมห้องของคุณนะครับ สวัสดีครับ